โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่กับกิฟเหมือนเดิมนะคะ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมาก วันนี้มาซ้ำเติมดีกว่า วันนี้หาอะไรเล่น เราใช้มันมีชีวิตนะคะ ไม่มีอะไรมากนะ GG เลยนะ FOOO ไม่มีอะไรทำวันนี้มาหาอะไรเล่นดีกว่า ยายมันยังมีแพทเจอร์อีกเหรอ ตายไม่เป็นไรเอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกมันหาอะไร โอเค <coughs> วันนี้นะคะ ลืมกิฟเข้ามาคนละหมด กิฟนะจะให้ดูนะความแตกต่างของ สารมาสเตอร์นะคะ นะเมื่อคืนกิฟ ลงทุน มาสร้างทั้งคืน เนี่ย กิฟอือหือ นายแกออกมาได้ไงล่ะเนี่ยฮะ กิฟขี้เกียจไงพอกิฟตีกับดาบเอนชาร์อะมันใจนั้นแหละ มันใจนั้นเยอะมาก ดาบพอตีกับดาบเอนชาร์น่ะ รำคาญ ขี้เกียจเก็บของเยอะเห็นไหมของในตัวกิฟ โคตรเยอะ กิฟไม่ชอบ iron golem นะ โอ้ อี golem แกนะเธอตายเลยนะ อุ้ยไอสัตว์ คือกิฟได้ทุกคนแบบ อุ้ย ฆ่ามาดิ ฆ่าเตี๋ยว กิฟลองฆ่ากับ iron golem เลยนะ โอ้ เดี๋ยวกิฟขอเปิดเป็น mod ตอนเช้านะ mod เที่ยงละกัน โอ้ skeleton กิฟไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยนะ ก็เนี่ยค่ะเป็นมหาวิทยาลัยนะคะที่กิฟสร้างไว้มันอาจจะแบบรกๆนิดนึงนะ เพราะว่า กิฟสร้างไม่เห็นนั้นเท่าไหร่นะ กิฟหาแบบหามันที่เท่าที่หาได้แล้วนะ คือ กิฟหาได้นะ อันนี้กิฟสร้างเล่นๆนะ อันนี้สร้างเล่นมา คือ ไม่มีอะไรเล่นเนี่ย สร้างเล่นไปงั้นแหละ ตรงเนี้ย ตรงนี้กิฟสร้างเล่นๆนะ คือหมวดหมู่แม่มดตรงนี้ นี่คือแม่มด นะ เวลา แบบนี้มันจะไม่กัดกิฟใช่ไหม โอเคเนี่ย อ้าย อู้นั่นไง กิฟต้องติดกรงไว้ก่อน ระวังไง ถ้าเกิดมันจะตายยาแล้วกิฟเหนื่อยไง ขี้เกียจตายแล้วของตก ตก ตกอีก กิฟไม่แน่ใจนะว่าของตกหรือเปล่านะของกิฟ เนี่ยสูตรวิจัยอันที่สองนะคะ ก็คือเนี่ย อะไรนะ มันเรียกว่าอะไรอะ ครึ่งหมูครึ่งแมว ไม่ใช่ อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ เรียกว่าอะไร แค่นี้แหละ ใครรู้ก็ ประมาณนั้นแหละนะ อันนี้ skeleton นะคะ แต่จะเป็นคนละแบบนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skeleton แบบปกติที่เราเห็นกันนะคะ มันจะมีแค่สองอัน อันนี้จะเป็นแบบ ใหม่เนาะ กิฟสงสัยนะกับหมวดของเจเน่นะ ก็คือว่ากิฟลองเอาซอมบี้นะคะกับคือ ซอมบี้กับ NPC นะคะ ให้อยู่แบบใกล้ๆกันนะ ก็คือปล่อยแต่ ความจริงอะมันไม่สนใจ มันไม่ สนใจNPC นะคะกิฟจะลองนะคะใหม่อีกรอบหนึ่ง เผื่อแบบ กิฟจะไม่สร้างประตูกิฟต้องสร้างสองชั้นนะ แล้วก็กิฟจะสร้างตรงนี้ด้วยสามนะคะตรงนี้สาม สามชั้น ปึ๊บปึ๊บ พออยู่อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ ปึ๊บ ให้ เห็นซอมบี้ให้เห็นNPC นะกิฟจะลองดูนะคือ เมื่อวานอะกิฟไม่ได้อัดคลิปไงเพราะว่า มัวแต่มาสร้างนี้อยู่โอเค กิฟจะเสกชาวบ้านมา โอ้ ชาวบ้านมาหนึ่งคนใช่ไหมอะชาวบ้านมานี่ แล้วกิฟปรับเป็นหมดกลางคืนนะ เดี๋ยว โอเคมืด กิฟจะรอดูเนี่ยตรงนี้แหละ เดี๋ยวกิฟทำ สว่างลืม เนี่ยมันจะไม่สนใจ NPC ทุกคนเห็นไหมคะนี่พอกิ๊บมาอยู่ตรงนี้ มันจะไม่สนใจ NPC โอเคมันไม่สนใจใช่ไหมทีนี้กิ๊บจะลอง ปล่อย จะลองปล่อยซอมบี้นะคะลงไป ใน มันคนละซอมบี้กันหรือเปล่าคะ กิ๊บว่านะ ซอมบี้เดียวกันเนอะโอเคกิ๊บเพิ่มลงตรงนี้ใช่ไหมคะ มันไม่สนใจอะค่ะมันไม่สนใจ NPC นะคะ คือ หมอดนี้ไม่รู้กิบว่าสงสัยนะทำไมคะ มันถึงไม่สนใจนะคะกิ๊บก็ งงๆอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ โหมดกลางวันนะคะเที่ยงกลายเป็น ไหม มันเริ่มจับตัวมาเลย เดี๋ยวกิ๊บจะเริ่มอีกรอบนึงนะอ่ะเช้าไปก่อน เดี๋ยว ลองทดลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ไป ทำการ คือกิ๊บก็สงสัยอยู่นะมันไม่รู้เป็นเกิดจากอะไรนะคะ โอเคใหม่อีกรอบนึงนะคะการต่อแล้วก็มีซอมบี้ ใน ABC นะคะ แล้วก็ นี่ม็อบ คือ เมื่อกี้กิ๊บมันกิ๊บไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะกิ๊บมาเสกตรงนี้เนี่ยในซอมบี้ เราจะมาดูกันว่ามันเกิดจากอะไร กิ๊บจะดูตรงนี้นะกิ๊บจะไม่สนใจ กิ๊บอยากรู้มันเกิดจากอะไรที่ ซอมบี้นะมันเล็ง NPC ไว้นะคะกิ๊บก็ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ กิ๊บ ไม่แน่ใจไงเพราะว่าพอกิ๊บแบบอะไรเนี่ย อุ๊ย นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมซอมบี้มันจะตี NPC แบบนี้เห็นไหมทีนี้ก็จะกลายเป็นแบบนี้ มันจะกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอกิ๊บอ่ะ ทีนี้กิ๊บลองจะลองเพิ่ม NPC นะ อ่ะฮะเอาแค่ตัวเดียวก็พอนะ อ่ะกิ๊บจะเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งอ่ะเพิ่มไปแล้ว เห็นไหม นี่การผสมพันธุ์ของซอมบี้นะคะก็คือมันจะซอมบี้ตัวเนี้ยมันจะใช้มือนะคะตีตัว NPC นะคะ ให้ตีหลายๆรอบนะคะแล้วก็มันจะกลายเป็นแบบเนี้ยซอมบี้ชาวบ้านแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ ดูอันนี้ได้นะ เพราะว่า กิฟลองทดสอบดูนะ เพราะว่า เผื่อมีคนไม่รู้นะ กิฟก็เลยสร้างให้ดูแบบนี้ เห็นไหม มันจะ ทุกคนนะ มาดูให้ดีนะคะ ดูเลย มันไม่ตีแล้วอะ เมื่อกี้มันยังตีอยู่เลยอะ ทุกคนก็คงจะเห็นนะทีแรกอะที่มันตี มันตีแล้วก็ซอมบี้ชาวบ้าน มันก็จะกลายเป็นซอมบี้ชาวบ้านเลยนะ กิฟระวัง skeleton แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกิฟเสกไอ้นู้นแป๊บนึง เสริมพลัง ขนาดนั้นทุกคนก็ดูไปก่อนก็ได้นะ กิฟเกมไม่ฟังหรอก อย่านะ อย่า เห็นไหม มันไม่สนใจอีกแล้ว ไม่มีความสุขเลย มันไม่สนใจเลยนะคะ คือ การผสมพันธุ์ของซอมบี้และ NPC นะ ที่ค่อยกลายเป็นซอมบี้ชาวบ้านนั้นนะคะ นั่นก็คือการที่ซอมบี้นะคะเอามือไปตี แล้วมันก็จะกลายมาเป็น ซอมบี้ชาวบ้านนะคะ ที่ทุกคนเห็นเลย เนี่ยซอมบี้ชาวบ้านนี้เลยนะคะ ใครไม่รู้ก็ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะได้ความรู้ ก็คือ คลิปเอาความรู้มาให้ทุกคนเลยนะ ทำเพื่อความรู้นะคะ ครั้งนี้ วันนี้ไม่มีอะไรทำ เอาเร็ว ไหน ผสมพันธุ์ โอ้ย ไม่ได้ดูลืมไป ได้เลย นะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ก็เหมือนตรงตอนแรกนะที่กิ๊บให้ดูว่า คือมันเอามือตีนะคะ ทำให้เกิดซอมบี้ชาวบ้านนะคะ ก็คลิปนี้ก็ดูเลยนะคะ จะได้สาระ ลงก็คือกิ๊บจะพยายามจะอัดคลิปนะ ให้ทุกคนแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย